มาค่ะ มา Pet Expo อีกแล้วค่ะ งานน้องหมาน้องแมว มีบัตรเข้างาน 20 บาท ส่วนอันนี้แผนผังในงานค่ะ โอ้โหน้องตัวใหญ่มากเลยเอ้ยเสียงน่ารักอะน้องเป็นลายมือน่ารัก เดินตุ๊บตับตุ๊บตับ น่ารักอะ น่ารักอะ <laughs> หยอกกับหมาใหญ่เลย ดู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  ดูดิเป็นกลุ่มเลยอะ <laughs> น่ารักอะ นั่งกันเป็นกลุ่มเลย มากเลยเกิร์ลกรุ๊ป <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ก็น่ารัก อันนี้ซื้อครบกี่บาทก็จะแลกของรางวัลได้ตามนี้นะคะ โอ้เยอะ พัดลม อัน ล่าสุดพัดลม อย่างน้องอย่างน้องอย่าง นี่บูธดูดูดูบูธเยอะแยะเลย น่ารักจัง เนี่ย นกนกนก โมชิ โอ้ยสตรอเบอรี่เย็นครับ เหมือนโบนัสมากเลย <laughs> น่ารักเลยเหมือนโบนัสมาก <laughs> น่ารัก งำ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 นอนค่ะ เงียบมาก เลือกตานอนเงี้ย นายแบบแน่เลยอ่ะโอ้ยตัวใหญ่ โอ้ นี่ อันนี้ตาแป๋วแหววเลย รถเข็นน้องหมาน้องแมวน่ารักเนาะ สีแบบหวานมาก โอ้อันนี้น่าดูอย่างเงี้ย เครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศค่ะ สุดยอดนะเนี่ย แบบว่าที่ให้น้ำค่ะที่ให้น้ำ เปโอกาสมาก จานน่ารักมากเลย <laughs> ตัวปลอม โอ้ที่นอนนั้น นอนสบายของจริงนะเออ น่ะหลับไปเลยอะ หลับไปแล้วอันนั้นอะ อ๋อตัวปลอมเหรอ นอนเป่าอยู่ในนั้นอะ <laughs> ตุ๊กตา <laughs> ของจริงอยู่บนซ้ายมือด้านบนนั่งอยู่นน ไดโนเสาร์ด้วย <laughs> คอยาวๆ
เนี่ยค่ะเข้าไปใน Shopee ได้ แล้วก็มีสินค้าแสดงอยู่ที่
สวยอะมุมนี้น่ารักมาก ดูดิชุดสวยน่ารักฟรุ้งฟริ้งเลยอะ ดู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  หวานมิ้มเลย ส่งแล้ว จ้าเอ๋เชลแล้ว จ้าเอ๋ อีกตัวหนึ่ง <laughs> แอบอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งอ่ะโอ้โห น่ารัก หลับใหญ่เลย น้องหมาต้องกินนมแพะนะคะเนี่ยเยอะแยะเลยนี่ โอ้ หมวกหมาน่ารัก ดูเสื้อก็มี เฮ้ยน่ารักอะชุดไทยน้องหมาเนี่ย เนี่ย น่ารักอะ สีฟ้าน่ารักมากอะ ผ้าพันคอร้านนี้ปักชื่อได้ด้วยนะคะเนี่ย นี่น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ ลายน่ารัก กันฝนร่วงอ่ะเสื้อกันฝนร่วง กระเป๋าหมวกน่ารักมาก นี่น่ารัก กระเป๋า น่ารักทั้งนั้นเลย นี่ผ้าพันคอ เลยอ่ะเนี่ยชุดน่ารัก บ้านแมว ตัวจริงไหมเนี่ย ตัวจริงด้วยอ่ะ แซลมอน ชุดสวยน่ารักอะ อาหารน้องหมา ที่นอนน่ารักอ่ะดี นอนไปนะนุ่มนุ่มเนาะ มีเสื้อเย็นเนี่ย เสื้อใส่แล้วเย็น น่ารักมากตุ๊กตา แพงแน่เลยเสียดาย น่ารัก อันนี้ที่นอน ที่หิ้วก็สวยอ่ะสีชมพูด้วย อันนี้ชาม สวยดี
หมวกอันนี้590
อ๋อ
ใส่ แล้วก็อันนี้เป็นช่องหู
ชุดน่ารักอ่ะ ชุดทหารด้วยอ่ะ สาวยาคูด้วย ที่ใส่ตรงรถเข็นน้องหมา
ร้อนแม่ก็ร้อน
หมาปลาหมึก กัดไม่ปล่อยเลยอ่ะ กัดแบบไม่ปล่อยเลย ดูเขานอนดีนอนด้วย นอนเพลินเลยอ่ะ คนนี้หลับจริงจังมากเลยนะ ตื่นแล้ว
ทั้งน้องตกใจทั้งลูกค้าตกใจตอนเนี้ย
นี่เป็นเบาะเจลเย็นนะคะ น่ารักดี เนี่ยเบาะเจลเย็น น่ารักอ่ะ งานละเอียดมากเลยอ่ะ เป็นเฟอร์เรส มีคาเฟ่เขาด้วยนะดูดิเขานอนดิ หัวทิ่มลงมา ห้ามแย่นิ้วเข้าไป มันงับได้ไง น่ารักจังนอนไม่รู้เรื่องแล้ว วิ่งใหญ่เลย นั่งหันหลังอันนี้ <laughs> นั่งหันหลัง ดูสิดูสิชุลมุนอุลหม่านโอ้โห นอนสบายแล้วตอนนี้ แก่งห้าตัว <laughs> จ้าจ้าจ้า <laughs> มาแล้ว โย จ้าเอ๋ ไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว มัมมัมอะไรอยู่ มัมมัมอะไรอยู่ <laughs> มัมใหญ่เลย จูจูจู จู เก่ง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 กันตัวนี้ ทะเลาะกัน จูจูจู จูจู คือกะ คือกะ แพะแพะ แม่ แม่แม่ วัวนมตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่อ่ะน้องตัวใหญ่อ่ะ ไก่ซิลกี้ ไก่หัวมีตาเขาขนบังหมดแล้ว ไก่ขน ไก่ซิลกี้ อ๋อเป็ดเยอะแยะเลย แพะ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  เชี่ยเอ๊ะ พี่โอ๊ย ให้อาหารคาปิบาร่าอ่ะโอ้โหกินใหญ่เลย อุ้ยแต่ตัวใหญ่อ่ะ นก ให้อาหารนก เยอะเยอะเยอะ หม่ำใหญ่อร่อย อันนี้ปลา
มันมีที่แบบ เดียวว่าต้องเป็นแบบ มี
เออ แหมเนียนเข้าไปได้เฉยเลย <laughs> รู้เปล่าทำไมเนียนเข้าไปได้ เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ตรงกลาง <laughs> เนี่ยอยู่ข้างหลัง <laughs> ตลกอ่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.